สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพวกเราพี่หมีพูลวิลล่าพัทยา วันนี้นะคะเรามาบ้านใกล้ทะเลอีกหนึ่งหลังค่ะ ชื่อว่าบ้านละอองน้ำค่ะบ้านหลังนี้นะคะ มีทั้งหมด แปด ห้องนอน สิบสอง ห้องน้ำค่ะ และห่างจากหาดนาจอมเทียนนะคะ เพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้น วิวเขาว้าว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 และนี่คืออ่างแช่น้ำว้าว สระว่ายน้ำเขาใหญ่มาก แล้วด้านมาพร้อมกับสไลเดอร์สีน้ำเงินนะคะ ขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่ เมตร หลังใหญ่อลังการปังๆใครมาบ้านหลังนี้นะคะ ได้รูปโปรไฟล์ใหม่ๆแน่นอนจ้า สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพวกเราพี่หมีพูลวิลล่าพัทยา วันนี้นะคะเรามาบ้านใกล้ทะเลอีกหนึ่งหลังค่ะ ชื่อว่าบ้านละอองน้ำค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีทั้งหมด แปด ห้องนอน สิบสอง ห้องน้ำค่ะ และห่างจากหาดนาจอมเทียนนะคะ เพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้น และตรงที่แอดมินอยู่นะคะ คือบริเวณสระว่ายน้ำบ้านหลังนี้หรูหรา luxury มากทุกคน หลังใหญ่อลังการปังๆใครมาบ้านหลังนี้นะคะ ได้รูปโปรไฟล์ใหม่ๆแน่นอนจ้า ขนาดสระน้ำนะคะอยู่ที่สี่คูณสิบสี่ เมตรค่ะ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวและมีสระเด็กด้วยนะคะ ขนาดสระเด็กนะคะอยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตรค่ะ และสระผู้ใหญ่นะคะลึกเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรเท่านั้น มาพร้อมกับสไลเดอร์สีน้ำเงินนะคะ ขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่ เมตรมาเลย ซึ่งบ้านละอองน้ำ A นะคะ ทุกคนสระว่ายน้ำเขาใหญ่มาก แล้วด้านข้างนะคะ ยังมีสนามเด็กเล่นด้วยค่ะ ใครมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ สามารถมาเล่นตรงนี้ได้เลยบรรยากาศร่มรื่นมากนะคะ บ้านหลังนี้เดี๋ยวแอดมินนะคะ จะพาดูบริเวณรอบๆสระว่ายน้ำเลย และตรงนี้คือบริเวณสระว่ายน้ำนะคะ ทุกคนสามารถมานั่งถ่ายรงถ่ายรูปหรืออาบแดดตรงนี้ได้เลย บ้านสวยมาก ซึ่งบ้านละอองน้ำนะคะ จะมีละอองน้ำ A และ B ค่ะ ซึ่งเราอยู่ A นะคะ แต่ว่าสระว่ายน้ำของเขานะคะ ทั้งสองลูกจะเชื่อมต่อกันค่ะ มีเพียงแค่รั้วที่เป็นสแตนเลสกั้นนะคะ ถ้าหากใครที่เช่าสองหลังนะคะ เดี๋ยวทางบ้านเขาจะมาเปิดรั้วสแตนเลสให้จ้า สามารถเชื่อมต่อกันได้เลย ถ้าเชื่อมต่อนะทุกคนสระน้ำอยู่ที่สี่คูณสามสิบเมตรไปเลยจ้า ใหญ่มากอลังการมาก ถ้าหากลูกค้าจองเพียงแค่หลังเดียวนะคะ แต่ว่าอีกหลังนึงไม่มีลูกค้ามาเช่าต่อนะคะ ทางบ้านก็จะเปิดสระให้เล่นทั้งสองลูกจุกๆไปเลยค่ะ ซึ่งบ้านละอองน้ำนะคะ ฝั่ง A ค่ะจะมีทั้งหมด แปด ห้องนอนนะคะ สิบสอง ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ฝั่ง B นะคะ จะมีทั้งหมด เจ็ด ห้องนอน แปด ห้องน้ำจ้า และตรงนี้นะคะคือบริเวณที่จอดรถของบ้านละอองน้ำค่ะ ฝั่งขวามือของแอดมินนะคะจะเป็น A แล้วฝั่งซ้ายมือจะเป็น B นะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูฝั่ง A ของเราเลยค่ะ สามารถจอดรถบริเวณหน้าบ้านตรงนี้ได้สองคันนะคะ และที่เหลือสามารถจอดในบ้านได้อีกสี่คันเลยจ้า และตรงนี้คือที่นั่งทานข้าวค่ะ สามารถนั่งได้สิบท่านเลย และบริเวณตรงนี้นะคะ คือห้องครัว ว้าวหรูมาก ว้าว
เป็นเหมือนบาร์เนาะ
ใช่ feel แบบบาร์แล้วก็มีเป็นเตาไฟฟ้าแบบนี้ให้ค่ะ แล้วบริเวณตรงนี้นะคะคืออุปกรณ์ห้องครัวคือครบครันนะคะ แล้วก็มีครัวด้านนอกด้วย นี่ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นครัวด้านนอกจ้า สามารถมาล้างจานชามตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำว้าว เตาปิ้งย่างแบบแก๊สนะคะฮารุฮาระไฮโซไฮซอมากค่ะ ไม่เคยใช้ เดี๋ยวเราต้องใช้ ไปจ้า ไปดูในบ้านกันต่อเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบริเวณชั้นลอยของตัวบ้านค่ะ ทุกคนจะมีคาราโอเกะนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ความสนุกของเรา ตรงนี้นะคะคือชั้นลอยของตัวบ้านค่ะ มีคาราโอเกะทุกคน ว้าว มีไม้ด้วยนักร้องเราก็พร้อม ไม้ก็มี ตึกดึงตึกดึง มีแอร์สามตัวจุกๆไปเลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะร้อนนะคะ ตรงนี้นะคะคือโต๊ะแห่งความสนุกค่ะ three in one ไปเลยทุกคน ข้างบนนะคะ เป็นโต๊ะปิงปองตีกันไปมาอย่างนี้นะคะ ขยับออกมานิดนึง ขยับน้องออกมานิดเดียวพอนะคะ เดี๋ยวน้องจะล้มนะจ๊ะ นี่ขยับออกมาปุ๊บจะเห็นเป็นแอร์ฮอกกี้ค่ะ นี่ตรงนี้เลย พอพลิกมานะคะ จะเป็นโต๊ะครู ฟังก์ชันความสนุกอยู่ตรงนี้ ซึ่งบ้านละอองน้ำ A นะคะ มีแปดห้องนอน สิบสอง ห้องน้ำเริ่มจากห้องนอนที่หนึ่งเลยค่ะ วู้ ห้องนอนนี้นะคะ มีเตียง สองจุดห้า ฟุตสองเตียง ห้องนี้นอนได้สองท่านค่ะ และมีห้องน้ำในตัวให้ด้วยทุกคนว้าวแอร์เย็นจัง ว้าวใครที่ลืมอุปกรณ์ส่วนตัวนะคะ ทางบ้านมีให้จ้า ไปทางห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำนะคะ ส่วนฝั่งนู้นเป็นห้องแต่งตัว วู้หรูมาก และอีกเจ็ดห้องนอนที่เหลือนะคะ จะอยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะ ชั้นล่างนะคะก็จะมีสองห้องค่ะ ส่วนชั้นสองนะคะก็จะมีสามห้องและชั้นสามค่ะก็จะมีสองห้องค่ะ เป็นเจ็ดห้องนอนรวมห้องนี้เป็นแปดห้องนอนค่ะ ไปกันเลย เริ่มจากทางขวามือของแอดมินนะคะ สองห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องสุขาส่วนกลางค่ะ นี่จะเป็นแค่ห้องสุขานะคะ ทั้งสองห้องเลย ห้องนอนที่สองค่ะ อยู่ตรงนี้เลย ห้องนี้นะคะ นอนได้สี่ท่านค่ะทุกคนโอ้แอร์เย็นแล้วมีห้องน้ำในตัวให้ด้วย มาดูกัน ว้าว สไตล์คล้ายกับห้องนอนที่หนึ่งเลยจ้า ห้องนอนที่สามค่ะ นี่ห้องนี้สไตล์คล้ายกับห้องนอนที่หนึ่งเลยนะคะ นอนได้สองท่านค่ะ แล้วมีห้องน้ำในตัวที่สำคัญ ว้าว วิวเขา ว้าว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  และพิเศษนะคะว่าหลังนี้มีโซน kids club ด้วยค่ะ และห้องนี้นะคะสามารถมาเล่นของเล่นในนี้นะคะ หรือว่าจะเอาหนังสือมามาอ่านได้เลยทุกคนว้าวมีมุมอ่านหนังสือด้วยนะคะ นี่มีทีวีให้เล่นด้วยทุกคน ใครที่มีเด็กๆมาด้วยนะคะ สามารถพามาเล่นตรงนี้ได้เลยอุ้ยอุปกรณ์เขาทุกอย่าง everything น่าเล่นมากโอ้ยมีบ้าน บ้านนี้แหละ ที่มันเหมาะสำหรับฉัน ภายในบ้านยังมีของเล่นให้ด้วยทุกคน และห้องนี้นะคะ มีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วยค่ะอู้มีอ่างอาบน้ำอ้าวมีเพียงแค่อ่างอาบน้ำนะจ๊ะถ้าใครอยากจะเล่นสนามเด็กเล่นตรงนี้เลยค่ะว้าวมีลูกค้านะคะทักมาบอกว่าแอดมินขอบ้านที่มีสนามเด็กเล่นต้องบ้านหลังนี้เลยค่ะละอองน้ำเอและนี่คือบริเวณชั้นสองค่ะทุกคน ก็จะมีห้องนอนที่สี่ ที่ห้า และที่หกนะคะ เริ่มจากห้องนอนที่สี่กันเลย ห้องนี้นะคะนอนได้สี่ท่านค่ะมีห้องนอนส่วนตัวให้ด้วย ห้องนอนที่ห้าค่ะ สไตล์คล้ายกับห้องนอนที่สี่เมื่อกี้เลย มีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วย และตรงนี้มีระเบียงอู้และตรงนี้นะคะทุกคนระเบียงกว้างมากเราจะเห็นวิวบริเวณสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ตัวบ้านฝั่งนี้เลย วิวปังๆ จุกๆหรูหรามากห้องนอนที่หกค่ะทุกคน ห้องนี้ไงที่เชื่อมต่อกับห้อง kids zone นี่บันไดตรงนี้เลย ถ้าหากเด็กนะคะจะลงไปก็ควรจะอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองค่ะ ห้องนอนที่หกนะคะ เป็น feel ห้อง family เลยค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะ นอนได้หกท่านค่ะ ข้างล่างนะคะ อย่างละสองท่านจ้า เดี๋ยวไอบีจะพาไปดูข้างบน อุ้ยฉันชอบห้องแบบนี้ มัน feel แบบเด็กหอ <laughs> so cute มาก
เด็กโฮ่ง
น่ารักมากนี่คือระเบียงบริเวณชั้นสองค่ะทุกคน ก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำและสไลเดอร์แบบนี้เลย ก่อนที่จะไปดูห้องนอนนะคะ มาดูระเบียงฝั่งนี้ก่อนเลย ว้าววู้วู้ใหญ่มากทุกคน ตอนเย็นนะคะ สามารถมารับลมชมวิวได้เลย หรือจะขึ้นไปบนดาดฟ้าก็ได้นะ ป๊าดคือใหญ่ค่ะใหญ่พ่อทุกคนโอ้ ว้าว ใหญ่มากนะคะข้างบนสามารถเป็นจุดถ่ายรูปได้เลยใครอยากจะถ่ายรูปปังๆปัวๆนะคะอยู่ที่สูงนี่ใครที่ขี้เกียจไปทะเลสามารถขึ้นมาบนดาดฟ้าเหมือนแอดมินแล้วก็ดูวิวทะเลได้เลยนะคะแล้วก็จะมีพระอาทิตย์ตกตอนเย็นจ้า ห้องนอนที่เจ็ดค่ะ ห้องนี้นะคะนอนได้สองท่านค่ะแล้วมีห้องน้ำในตัวให้ด้วยแล้วก็มีระเบียงด้วยนะทุกคน ห้องนอนที่แปดค่ะห้องนอนสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนห้องนี้ใหญ่จังนี่ห้องนี้นอนได้สองท่านนะคะ ห้องน้ำใหญ่มาก อันนี้เป็นห้องสุขา และนี่คืออ่างแช่น้ำว้าวแช่น้ำฟินๆในนี้ไปเลยจ้า ซึ่งบริเวณชั้นสามนะคะจะมีสองห้องนอนจ้ารวมทั้งหมดนะคะเป็นแปดห้องนอนค่ะของบ้านละอองน้ำ A เดี๋ยวแอดมินนะคะขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและไปเล่นสไลเดอร์กับสระว่ายน้ำอันใหญ่บิ๊กเบิ้มของเขาก่อนจ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะ
ฮะ บ้านหลังนี้นะทุกคนความยาวสระทั้งหมด สามสิบ เมตร เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะว่ายไปถึงหรือเปล่านะ โอ้ เนี่ย
รีบวิ่งนะเพื่อนรีบวิ่งนะ
นี่ถอยหลังโชว์
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเกมกด
หนึ่งสองสาม
สงส
ตอนนี้นะคะเราก็เล่นกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไอมีนะคะขอมาสรุปบ้านละอองน้ำ A และ B ฝั่งที่เราอยู่นะคะจะเป็นบ้านละอองน้ำ A ค่ะ มี แปด ห้องนอน สิบสอง ห้องน้ำค่ะ แล้วก็สระว่ายน้ำนะคะ ทั้งสองฝั่งสามารถเชื่อมรวมหากันได้ค่ะ ไม่ว่าเราจะเช่าหนึ่งหลัง หรือว่าเช่าทั้งสองหลังนะคะ ทางบ้านเขาก็จะเปิดสระว่ายน้ำแบบนี้เลยถ้าหากเราเช่าหลังนี้หนึ่งหลัง มีลูกค้าท่านอื่นเช่าตรงนั้นหนึ่งหลังนะคะ เราก็จะกั้นรั้วสแตนเลสนี้ไว้ค่ะ อุปกรณ์ความสนุกคือครบครันบ้านหลังใหญ่มาก มีโซน kids club ด้วยนะทุกคน และทั้งสองหลังนะคะ ทั้ง A และ B นะคะ มีคาราโอเกะแยกด้วยทุกคน หลังนี้ก็มีคาราโอเกะ หลังนู้นก็มีคาราโอเกะจ้า มีทั้งโต๊ะพูลโต๊ะปิงปอง และโต๊ะแอร์ฮอกกี้จ้า และที่สำคัญบ้านหลังนี้ใกล้กับหาดนาจอมเทียนเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นทุกคน โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับบ้านละอองน้ำค่ะหลัง A วันธรรมดานะคะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ได้ทั้งหมด ยี่สิบ ท่าน ส่วนราคาวันเสาร์นะคะที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย ได้ทั้งหมด ยี่สิบ ท่านค่ะ ส่วนหลัง B นะคะมี เจ็ด ห้องนอน แปด ห้องน้ำค่ะ วันธรรมดา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ได้ทั้งหมด สิบหก ท่าน ส่วนวันเสาร์นะคะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ได้ทั้งหมด สิบหก ท่านเช่นเดียวกันค่ะ ใครนะคะที่มากรุ๊ปใหญ่อลังการเป็นกรุ๊ปบริษัทนะคะ หรือว่าครอบครัวชั้นประชากรเยอะนะคะ จะเปิดทั้งสองหลังได้เลย หรือว่าอุ้ยอยากจะเปิดหลังเดียวก็ได้นะคะ ลูกค้าสามารถมาเปิดบ้านตามขนาดกรุ๊ปลูกค้าได้เลยจ้า และตอนนี้นะคะเรายังเปิดรับจองเรือคาเฟ่ตกหมึกค่ะ มีเรือโจรสลัดนะคะ แล้วก็เรือแทบเปียค่ะ เพียงท่านละ สี่ร้อย บาทเท่านั้นทุกคน เรามาพบกับพวกเราพี่หมีพูลวิลล่าพัทยาในบ้านหลังหน้าอยากจะบอกเป็นบ้านใกล้ทะเลอีกหนึ่งหลังทุกคน แล้วมาเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย จุบุจุบุ